ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ห้ามอารมณ์เสียนะวันนี้เป็นวันดี นิติธรกรอกเสียงหวานหยดมาตามสาย โทรมาทำไมไม่ทราบ สายทองเสียงแข็ง มาทวงสัญญา สัญญาอะไร สัญญาเลี้ยงข้าวผมไงผมพร้อมแล้วนะเที่ยงนี้เป็นไง สายทองทบทวนโปรแกรมตัวเองแล้วก็ตอบตกลง บอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ทานร้านบริษัทต้องไปข้างนอก นิติธรรู้ทัน เรื่องมาก คุณจะเบี้ยวละสิก็ได้ผมไม่ทานก็ได้ คนอะไรลืมบุญคุณคนง่ายๆ จะไปทานที่ไหนก็ไปสิเที่ยงตรงเจอกันที่รถฉัน สายทองตัดบท หล่อนรีบวางโทรศัพท์ก่อนที่อีกฝ่ายจะได้พูดอะไรอีก หล่อนไม่น่าบึ้งเหมือนทุกทีแต่คราวนี้แอบยิ้มให้ตัวเอง ความดีใจมันมาจากไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ดีใจมากมายเหลือเกินที่จะได้เจอหน้ากวนประสาทของเขา ยิ้มอะไรยายมด หรือมีแฟนใหม่แล้ว พินกนกไม่พลาดที่จะแซวรอยยิ้มหวานของเพื่อน ยิ้มคนเดียวไม่มีเหตุผล สายทองกลบเกลื่อน เธอไม่บอกฉันก็รู้นายช่างใหญ่โทรมาหาใช่ไหมล่ะ พินกนกทำหน้าเจ้าเล่ห์ยิ้มเก๋ที่หล่อนมอบให้เพื่อน ทำให้คนได้รับอายม้วนไปหลายตลบ อย่าให้หลุดมือไปล่ะคราวนี้อาจจะเป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะ บ้าฉันไม่ขาดแคลนเสน่ห์ขนาดนั้นหรอก สายทองฟาดฝ่ามือไปที่ต้นแขนของพินกนก อายจนหน้าแดง ตามใจบอกไว้เลยนะว่าเธอต้องเสียใจกว่าครั้งก่อนหลายเท่าถ้าพลาดจากคนนี้ สายทองได้แต่ยิ้มรับความคิดของเพื่อน อยากจะบอกว่าหล่อนกำลังพยายามต่อสู้กับทิฐิที่มีอยู่ในใจ กับความพอใจในตัวเขาอยู่ หวังเหมือนกันว่าจะให้ความพอใจมันกลายเป็นความรักมากๆถึงขั้นลืมอายและตอบรับสิ่งดีๆที่เขามอบให้ ก่อนที่เขาจะเลิกพยายามหันไปคว้าคนอื่นมาแทนที่หล่อนซะก่อน สายทองพาตัวเองมายืนที่รถเวลาเที่ยงตรงเป๊ะ หล่อนก็เก๊กหน้ายิ้มรอชายหนุ่มแต่พอเห็นหน้าเขาจริงๆกลับบึ้งไปโดยไม่รู้ตัว คุณตีหน้าแบบอื่นใส่ผมเป็นไหมเนี่ย เขาคว้ากุญแจรถจากมือหล่อนไขประตูและขึ้นนั่งทำหน้าที่คนขับ สายทองอยากจะมองหน้าตัวเองเหมือนกันว่าเป็นยังไงก็เมื่อกี้หล่อนยังยิ้มอยู่ไม่ใช่หรอ ชายหนุ่มสตาร์ทรถ พร้อมทำท่าเชื้อเชิญให้หญิงสาวขึ้นรถ นั่นแหละสายทองถึงได้รู้สึกตัวเดินไปขึ้นรถ ทันทีที่หล่อนหย่อนก้นนั่งบนเบาะ มือและร่างเขาก็ตรงเข้ามาหาเหมือนจะกอด ทำอะไร สายทองผลักพร้อมแผดเสียงดัง จะคาดเข็มขัดนิรภัยให้ เขาจะทำดังเดิมอีกครั้ง สายทองจึงต้องรีบยกมือห้าม ไม่ต้อง ทำเอง หญิงสาวค้อน พร้อมดึงเข็มขัดนิรภัยมาคาด ค้อนอีกแล้ว มองผมด้วยสายตาเป็นมิตรสักวินาทีไม่ได้หรือไง ผมไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่มารนะ คุณผู้หญิง เขาทำเสียงบ่นขณะขับรถเคลื่อนไป สายทองไม่ได้โต้ตอบ นั่งเชิดหน้าตามแบบที่หล่อนมักนิยมทำ เวลาเจอเขาจนรู้สึกเคยชิน เห็นว่าต้องทำตามปกติ ไม่เมื่อยคอหรือ เขาทักทำเสียงปนหัวเราะ ยุ่ง หวังดี คอเคล็ดไปผมไม่นวดให้หรอกนะ เขากลัวหัวเราะ หญิงสาวจึงค้อนให้อีก คุณกับผมพูดกันดีๆสักวันได้ไหม บางทีอาจจะเจออะไรที่เราสองคนยังไม่เคยรู้สึกต่อกันก็ได้นะ เขาเสนอ หน้ายิ้มหันมาหาหน้าเรียบๆของสายทอง คุณชอบยั่วโมโหฉัน คุณก็อย่าโมโหสิ ผมสัญญาจะไม่พูดให้ล่อแหลมต่ออารมณ์บูดของคุณ เขายกมือสัญญา ทำหน้าตลกใส่หล่อน รอยยิ้มแรกจึงถูกมอบให้ เขายิ้มหวานตอบหล่อนเช่นกัน มิตรภาพที่ดีเริ่มก่อตัวขึ้นในวินาทีนั้น และมันก็ดำเนินไปได้ด้วยดีตลอดมื้ออาหาร และอีกหลายวันต่อมา นิติธรไปบ้านสายทองในวันหยุดต่อจากนั้น เขาถูกซักถามจากน้องสาวทั้งสองของหล่อนเป็นการใหญ่ เรื่องหญิงสาวที่มาตามจีบ คำตอบที่ชายหนุ่มให้แก่ทั้งคู่ สร้างความยินดีและเพิ่มคะแนนนิยมให้แก่ตัวเขาอีกโข เขามองไม่เห็นอุปสรรคใดอีกแล้ว นอกจากตัวของสายทอง ซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจ ว่าหล่อนก็มีใจให้เขา หากแต่ยังอายที่จะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกต่อเขา และเขาก็จะไม่ยอมแพ้ ที่จะทำให้หล่อนกล้าเปิดเผย และยอมรับมาในอนาคตอันใกล้นี้ ความสัมพันธ์อันดีของนิติธรและสายทองดำเนินไปเรื่อยๆ ทุกอย่างพัฒนาไปในทางที่ดี มด พาพ่อไปซื้อต้นไม้บ้านคุณนิติธรหน่อยสิ สมศักดิ์อยากไปดูว่าบ้านที่ลูกเขย จึงคิดอุบาย ไม่รู้บ้านอยู่ไหนค่ะ ไม่เคยไป สายทองตอบตามความจริง หล่อนไม่ค่อยรู้เรื่องส่วนตัวของเขามากมายนัก อ้าว แล้วกัน ไหนว่าเป็นแฟนกันแล้ว สมศักดิ์งง มดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ถาม พ่อแม่เขามดยังไม่รู้เลยค่ะว่าชื่ออะไร ทำงานอะไร มีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ สายทองงงตัวเองเหมือนกัน หล่อนควรจะรู้จักสนใจเขาให้มากขึ้นกว่านี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจะโทรหาเขาเองก็แล้วกัน สมศักดิ์เปิดเบอร์โทรศัพท์อยู่ครู่หนึ่ง ก็เจอเบอร์ว่าที่ลูกเขย ทั้งสองคุยกันไม่กี่ประโยค สมศักดิ์ก็วางสาย หันมาสั่งให้สายทองออกรถ พ่อลูกใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ก็มาหยุดรถหน้าร้านขายต้นไม้ ซึ่งทำต่อจากตัวบ้านยื่นมาด้านหน้า นิติธรออกมายืนยิ้มแป้นต้อนรับ ตั้งแต่หล่อนยังไม่ลงจากรถ ผมดีใจจังที่คุณมาบ้าน นิติธรรีบบอก พ่อให้ขับรถมาให้ ถ้าพ่อไม่มา คุณก็คงไม่มาใช่ไหม เขาทำเสียงน้อยใจ ก็เจ้าของบ้านไม่ชวนจะมาได้ไงล่ะ ไปดูพ่อดูต้นไม้เถอะ สายทองตอบอายๆพร้อมไล่เขา แต่แทนที่พ่อเขาจะมาเลือกต้นไม้ กลับไปเป็นแขกของพ่อแม่นิติธรหน้าตาเฉย หล่อนจึงต้องพ่วงไปด้วย วันนี้จึงกลายเป็นวันเปิดตัวแฟนของลูกชายบ้านนี้ไปโดยปริยาย พ่อเอาเวลาส่วนใหญ่คุยเรื่องต้นไม้กับพ่อของนิติธร สายทองถูกแม่ของเขาดึงตัวไปชมบ้าน ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ชนิดต่างๆ มีทั้งที่หล่อนรู้จักและไม่รู้จักเต็มไปหมด ในตัวบ้านและบริเวณรอบบ้านอุดมชุ่มชื่น และงามตาไปด้วยต้นไม้ ตาทอนเขาเล่าเรื่องหนูให้แม่ฟังทุกวัน แม่จะขอไปดูตัว เขาก็บอกว่ายังไม่แน่ใจว่าหนูชอบเขาหรือเปล่า มารดาของนิติธรเปรยขึ้น สายทองได้แต่ยิ้มรับ นึกฉุนเจ้าคนต้นเหตุนี้ คงเล่าหมดละสิ ว่าหล่อนปากจัดขนาดไหน ลูกของแม่เขารักหนูนะ รักมากด้วย หนูล่ะ พอใจในตัวเขามากน้อยแค่ไหน สายทองอายแทบมุดดิน จะให้พูดออกมาได้ยังไงกัน หนูอาจจะคิดมากเรื่องที่เขาเคยแต่งงานมาแล้ว แต่แม่ขอบอกก่อนนะ ที่เขาแต่งเพราะพ่อกับแม่บังคับ เป็นเรื่องราวคำมั่นสัญญาระหว่างผู้ใหญ่น่ะ จริงๆแล้วแม่กับพ่อผิดเองแหละ ไม่น่าทำให้ลูกต้องมาเดือดร้อนด้วย เหรอคะ สายทองทำเสียงสงสัย พอดีนิติธรเดินเข้ามาร่วมวงสนทนาด้วย มารดาจึงยกหน้าที่อธิบายให้กับชายหนุ่ม สงสัยอะไรจ๊ะ ถามผมสิ ชายหนุ่มทำหน้าเป็นดีใจสุดฤทธิ์ที่หญิงสาวเริ่มสนใจเรื่องราวของเขา ไม่ได้สงสัย สายทองไม่รู้จะตีหน้ายังไง โรคปากแข็งกำเริบจนได้ อ้าว คุณแม่บอกให้ผมเล่าให้คุณฟัง แล้วคุณกับคุณแม่คุยเรื่องอะไรกันล่ะ นิติธรทำหน้าเจือน อุตส่าห์ดีใจ ที่แท้เขาก็เข้าใจผิดนี่เอง ไม่มีอะไร พ่อคุยเสร็จหรือยังฉันจะกลับบ้าน สายทองลุกจะเดินไปหาพ่อ จึงถูกชายหนุ่มฉุดมือไว้ ดึงให้หล่อนนั่งลง และรีบปล่อยอย่างรวดเร็ว กลัวอารมณ์ดีๆของเจ้าหล่อนจะเสียให้เขาปวดหัวอีก คุณสงสัยเรื่องแต่งงานของผมใช่ไหม รู้ได้ไง เปล่าซะหน่อย จริงเหรอ เอ๊ะ โถ อย่าโกรธสิ ไม่สงสัยก็ไม่สงสัย งั้นถือเสียว่าผมอยากจะบอกก็แล้วกันนะ คือพ่อแม่ผมกับพ่อแม่ของอดีตภรรยาผม เขาเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่สนิทกันมาก่อน ตอนที่ยังไม่มีลูก เขาก็เลยตกลงกัน ว่าถ้าลูกออกมาเป็นหญิงกับชายจะให้แต่งงานกัน สุดท้ายก็ออกมาจริง ก็เลยจับแต่ง ผมคัดค้านแทบตาย แต่อย่างว่าแหละ ผู้ใหญ่บางครั้งก็ถือความคิดตัวเองเป็นใหญ่เสมอ ผมเลยต้องยอม อีกอย่าง ท่านทั้งสองก็ทำไปเพราะหวังดี ผมอยู่กันไม่ถึงปีก็ต้องแยกทางกัน ตอนนี้พ่อกับแม่ก็เลยตามใจผมทุกอย่าง จะหาสะใภ้ยังไงก็ได้ ถ้าผมรักท่านก็โอเค แต่ดูท่าผมจะแย่นะ โชคไม่ดีเพราะแอบรักสาวข้างเดียวอยู่เนี่ย นิติธรทำเสียงอ้อน สายทองตีหน้าเรียบ ไร้อารมณ์ใส่เขา แต่จริงแล้วหล่อนดีใจแทบกระโดดกอดคอ คนที่นั่งทำหน้าน่าสงสารอยู่แทบแย่